เปิดดวงความรักพิธาเจอทักแบบนี้แล้วมีโอกาสเป็นนายกไหม รายการตีสิบเดย์ที่มีวิทยวัฒน์ สุนทรวิเนศ และแพทณปภาเป็นพิธีกร ทำนักการเมืองคนดังอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ต้องว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เมื่อต้องมาเจอกับอาจารย์คฑาชินบัญชรเพื่อเปิดไพ่ตรวจสอบดวง ซึ่งงานนี้อาจารย์คฑาให้พิธาหยิบไพ่บอกว่าช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงห้าสิบสอง ดวงชะตาฟ้าเปิดจะมีพลัง จะได้ดั่งที่หวัง ส่วนที่เปิดไพ่ที่มีสาวสามคน อาจารย์คฑาบอกว่าจะสับสนงวยงงนิดหน่อยเรื่องหัวใจ ในเรื่องความรักต้องระวังนิดหน่อย ช่วงกันยายนตุลาคมพฤศจิกาจะสับสนงงงวยภาพลวงตาด้วย ทั้งเรื่องรักและการเมือง อย่าไปหลงกลหรือไปอะไร แต่โชคดีมีเซนส์ของตัวเอง กลางปีหน้าถึงจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาฟ้าเปิด เปิดไพ่เรื่องความรักได้ไพ่พระรามเดินดงแปลว่า ทั้งเรื่องงานและความรักเดินดงไปก่อน ต้องเดินไปเรื่อยๆ ความรักยังไม่ลงตัว หรือชัดเจน ต้องรอช่วงกลางปีหน้าไปแล้ว เรื่องสุขภาพระวังเรื่องความร้อน ปวดหัวเป็นไข้ไม่สบาย และเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกต้องระวังช่วงพฤศจิกายนนี้และปี สองห้าหกแปด ถามให้ว่าจะได้เป็นนายกไหม อาจารย์คฑาทำนายไพ่ว่าต้องรอเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้อยู่ในช่วงเมษายนถึงพฤษภา สองห้าหกห้า ไปจนถึงพฤษภาถึงมิถุนา สองห้าหกแปด จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น และมีโอกาสสำเร็จ